รีโว 2.4 Z Edition นะคะ คันนี้ลูกค้าค่ะ เป็นตัว J Plus นะ รถปี 19.20 ตัวขับเปิดได้ ใครหากระบะสายใช้งานแบรนด์หลักนะ วันนี้ไว้จัดให้อย่างหล่อเลยพี่จ๋าคันนี้นะคะ งวดตลอดสัญญา 5,900 บาท เริ่มต้นฟรีดาวน์นะ ผ่อน 84 งวดหรือว่า 7 ปีนะคะ คันนี้ลูกค้าไม่ 40,000 กว่าๆนะอ่ะ เดี๋ยววายพาดูตั้งแต่ห้องเครื่องเลยลูกค้าจ๋าเริ่มแต่น็อตซอก น็อตซอกเดิมๆนะคะ ระบบเบรก ABS นะคันนี้นะ ระบบเบรก ABS ลูกค้ามาคันหน้านะ R อยู่นะคะ L อยู่นะคะ สตาร์ทเครื่องยนต์ไว้แล้วแบตเตอรี่เก่าอ่ะเปลี่ยนให้เลยนะคะ มกแผ่นเพจอยู่ครบซื้อขายได้ไม่ใช่รถผีรถเถื่อนนะพี่นะแผ่นกันความร้อนนะคะอยู่นะอ่ะเดี๋ยวปิดหน้าให้ดูนะคะว่า นี่พอปิดฝากระโปรงมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นโฉมหน้าแบบนี้นะคะหล่อๆสีขาวตัวรถสีขาวกระจังหน้าสีดำตัดโครเมียมตาไฟใสๆมีไฟเลี้ยวมาให้ ตัวรถมาจากลพบุรีนะคะ แล้วก็เจ้าคันนี้ค่ะเจ้าของเดิมใส่แม็กมานะคะ เป็นแม็กที่ 37 ลูกค้ายางบิดโตนใหม่ๆ เอาไปใช้งานได้อีกยาวๆ กระจกข้างโครเมียมมีไฟเลี้ยวลูกค้ามือจับสีดำด้านในเปิดมาลูกค้าเป็นระบบไฟฟ้าจ้า กุญแจรีโมทนะพี่จ๋าแล้วก็รีโวเนี่ยแอร์แบ็กได้ 3 ลูกเลยนะคะ ตัวเริ่มต้นเนี่ยแอร์แบ็กเนี่ยจัดไปแล้ว 3 ลูกนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันวิทยุนะคะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดเบาะผ้า ใหม่ ๆ เลยนะจ๊ะ บอดี้รถ นี่บล็อกแม่แรงนะคะ หายไปเดี๋ยววาวใส่ให้นะคะน็อตเดิมๆอ่ะ คันนี้เป็นท่อเดิมๆนะลูกค้านะ แล้วก็ด้านหลังนะเจ้าของเดิมน่ารักมากเลยลูกค้าน่าจะชอบวง GOT7นะคะ จัดมาให้ครบทุกคนเลยนะ ตาไฟท้ายใสๆลูกค้า แม็กไลเนอร์นะคะ ตรงรุ่น เอ้ยไม่ใช่แม็กไลเนอร์ไม่ตรงรุ่น แต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะน็อตซอกเดิมๆนะคะ ลูกค้าขา คันนี้นะคะ เติมดีเซล B20 นะคะน็อตไม่มีรอยขยับนะ เม็ดอาร์คฝั่งนี้ก็สวยๆนะพี่จ๋า แล้วก็สมุดคู่มืออยู่นะจ๊ะ แอร์เย็น อ่ะสำหรับพี่ๆคนไหนอยากได้นะคะกระบะแบรนด์หลักงวดเบาๆผ่อนถูกๆ เอาไปใช้งานนะคะ ใกล้จะช่วงปีใหม่แล้วด้วยลูกค้าจ๋าใครหารถกลับบ้านอย่าลืมนะคะ SC Motor สระแก้วไวนี้บริการสวัสดีค่ะ